เป๊กสัณณ์ชัยโพสต์สุดเศร้าถึงเอ๋ชนม์สวัสดิ์พี่ที่เคารพรักขอให้เดินทางไกลอย่างปลอดภัย เป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลหรือเป๊กนับเป็นหนึ่งในผู้ใกล้ชิดและสนิทสนมกับชนม์สวัสดิ์อัศวเหมหรือเอ๋อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและนักธุรกิจชื่อดังเนื่องจากเป็นกลุ่มนักแข่งรถด้วยกันทั้งนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยว่านายชนม์สวัสดิ์มีโรคหัวใจและมีภาวะฮิสโตรกร่วมจึงเป็นเหตุให้เสียชีวิตส่วนทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยค่ะได้เปิดเผยความในใจถึงเอ๋ชนม์สวัสดิ์พี่ชายที่เขาเคารพรักโดยมีข้อความระบุไว้ว่าพี่เอ๋เป็นพี่ชายที่ผมรักและเคารพมากพี่คอยปกป้องผมมาตั้งแต่เด็กเป๊กขออะไรพี่เอ๋ให้ทุกอย่างเมื่อไหร่ที่มีปัญหาพี่เอ๋ก็คอยให้กำลังใจอยู่ทุกครั้งเอารถกอล์ฟสวยๆและมอเตอร์ไซค์คันเล็กให้หลานพี่เอ๋จากไปเร็วจนผมทำใจไม่ได้เดินทางไกลครั้งนี้ขอให้พี่เอ๋ปลอดภัยขอให้พี่เอ๋เดินทางไปยังที่สูงสุดและขอให้พี่เอ๋มีความสุขเป๊กจะจดจำในทุกสิ่งที่พี่เอ๋ทำให้เป๊กที่พี่เอ๋สอนเป๊กจะรักและเคารพพี่เอ๋เหมือนที่เคยเป็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้และตลอดชีวิตเป๊กเสียใจมากๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ